ข่าวดี เกาหลีหนุนโควต้าแรงงานต่างชาติคาดนำเข้า10,000คนต่อเดือนเฮือนเฮือนเฮือนอุ้ยครับพี่น้อง ได้ข่าวมาจากเพจไทยกุ๊กข่าวเกาหลีนะครับพี่น้อง กราบขอบพระคุณเพจไทยกุ๊กข่าวเกาหลีด้วยนะครับผม โอ้ถือว่าเป็นข่าวดีมากนะครับพี่น้องวันที่ 9 สิงหาคมนะครับผม รัฐบาลวางแผนที่จะอนุญาตให้แรงงานต่างชาติมากกว่า 10,000 คนเข้าประเทศ ในแต่ละเดือน เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนแรงงานด้วยเหตุนี้ การสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะอำนวยมากขึ้น เช่น จะทำให้กระบวนการตรวจคนเข้าเมืองง่ายขึ้น รัฐบาลจัดประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจฉุกเฉินเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนจะมีการยืนยันแผนงานสนับสนุนการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน โดยแรงงานต่างชาติจำนวนมากจะถูกจัดแบ่งเป็น 5 ภาคส่วน ซึ่งกำลังเป็นที่ขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก ได้แก่อู่ต่อเรือ <laughs> นี่อู่ต่อเรือคือที่ผมบอกข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องเด้ออู่ต่อเรือจะเอามา 4,800 คนอ้าวผู้ใดสนใจงานอู่ต่อเรือเด้อพี่น้องเด้อ งานอู่ต่อเรือ 4,800 คน อุตสาหกรรมรากฐานสำคัญ 27,000 คนมาสั่น ธุรกิจรถแท็กซี่และรถประจำทางเอา นะครับ 2,300 คนอ้าวธุรกิจแท็กซี่ก็เสียวต่างชาติมาพร้อมบัดที่นี่ผมเพิ่งอ่านเดี๋ยวนี้เลยนะครับข่าวพี่น้องเด้อโอ้น่าสนน่าสนนะครับผมร้านอาหารและธุรกิจค้าปลีกอ้าวนี่เสี่ยวต่างชาติเข้ามาร้านอาหารและธุรกิจค้าปลีก 14,200 คนนะเอาเบาสวนกับล่มนี่ละและส่วนที่เหลือเป็นภาคการเกษตรกรรมนะครับพี่น้องเอามึงดังอยู่หั่นละล่มกูก็จะเว้าแซงมึงนี่แหละวะ ประการแรกจำนวนชาวต่างชาติใหม่ในอุตสาหกรรมการผลิตรวมทั้งอุตสาหกรรม รากฐานสำคัญจะเพิ่มขึ้น 6,000 คิดเป็น 57.3% ในอุตสาหกรรมการต่อเรือซึ่งถือเป็นอุตสาหกรรมที่ขาดแคลนกำลังคนอย่างรุนแรง จะมีการให้มอบหมายสิทธิ์การเข้าทำงานด้านนี้ให้แก่ผู้สมัครต่างชาติทั้งหมดที่ต้องการเข้ามาทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุตสาหกรรมการต่อเรือคาดว่าจะจ้างผู้เชี่ยวชาญ 3,000 คน เช่นช่างเชื่อมและช่างทาสีส่วนในภาคเกษตรได้มีการตัดสินใจจะขยายการจัดสรรแรงงานต่างชาติ600 คนเกษตร600 คน เป็น 2,224 คนนะครับผมถือว่าเป็นข่าวดีนะพี่น้องเนาะ รัฐมนตรีกระทรวงการจ้างงานและ แรงงานลีจองชิก กล่าวว่าประการแรกเพื่อแก้ปัญหาเร่งด่วนในภาคสนามเราจะรีบนำแรงงานต่างชาติมากกว่า 10,000 คนต่อเดือน เข้ามาฟื้นฟูจำนวนแรงงานต่างชาติที่อยู่ในเกาหลีให้กลับมาเดินหน้าด้านแรงงานในปีนี้เราจะสนับสนุนการเข้ามาของบุคลากรใหม่ๆผ่านการสนับสนุนเฉพาะทางและตามที่เราได้มีการกำหนดเองนะครับผม รัฐบาลยังได้ตัดสินใจที่จะออกใบอนุญาตการจ้างงานใหม่ซึ่งมีกำหนดจะออกในมาตรา3นี้ ไตรมาสที่3นี้มึงอ่านผิดอ่านถูกนะครับผม ซึ่งมีกำหนดจะออกในไตรมาสที่3และ4ภายในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ด้วยซึ่ง วิธีการข้างต้นนี้แรงงานกว่า 63,000 คนที่รอเข้าประเทศจะได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 50,000 คนแรกจะได้รับการจัดสรรนำเข้ากำลังแรงงาน 10,000 คนต่อเดือนโดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป หากเป็นเช่นนี้คาดว่าปีนี้จะมีแรงงานต่างชาติที่จะเดินทางเข้าประเทศอย่างถูกกฎหมาย แรงงานกว่า 84,000 คนและจะเป็นการฟื้นฟูกำลังคนสู่ระดับที่เคยมี ก่อนโควิด -19 277,000 คน นอกจากนี้ช่วงเดือนตุลาคมจะเริ่มมีการกำหนดการรับแรงงานต่างชาติในปีต่อไปที่จะถูกกำหนดให้เข้าเกาหลีตั้งแต่มกราคมปีหน้า เพื่อจะให้กำลังคนที่โอ้ยเสียงล่มเลย เพื่อจะให้กำลังคนที่จำเป็นสามารถเข้าประเทศเกาหลีได้ทันท่วงทีและคาดว่าระบบจะดีขึ้นเช่นการออกใบอนุญาตการจ้างงานภายในปีนี้ อย่างไรก็ตามกองกำลังเฉพาะกิจสนับสนุนการจ้างงานอย่างรวดเร็วกำลังจะจัดตั้งขึ้นตามศูนย์ จัดหางาน 17 แห่ง ในอุตสาหกรรมต่อเรือซึ่ง เป็นภาคที่ขาดแคลนกำลังคนอย่างต่อเนื่องและศูนย์จัดหางานในพื้นที่ที่มีอุตสาหกรรมรากฐานอย่างหนาแน่น เพื่อให้การสนับสนุนอย่างทั่วถึงและถือเป็นสถานที่เชื่อมโยงกันระหว่างคนงานและสถานที่หาแรงงานอีกด้วย ถือว่าเป็นข่าวดีมากนะครับพี่น้องถือว่าเป็นข่าวดีมากสำหรับน้องๆแรงงานเฮาที่สอบผ่านแล้ว และก็แรงงานที่อยากจะมาทำงานอู่ต่อเรือที่ประเทศเกาหลีใต้ซึ่งผมก็เคยเว้าข่าวไปแล้วแต่ว่าผมก็จะลบคลิปนั่นนะครับพี่น้องเด้อจะเหลือแต่เฉพาะคลิปสั้น ถ้าผู้ใดสนใจงานอู่ต่อเรือกลับไปติดตามเบิ่งคลิปเก่าของผมได้ผมเป็นลงเป็นคลิปสั้นไว้อยู่นะครับพี่น้องเด้อนะอาจารย์บรรจง เพิ่นเดี๋ยวนี้มีศูนย์สอบที่เดียวในประเทศไทยเพิ่นจะเริ่มสอบกันแล้วนะครับผู้ใดสนใจงานอู่ต่อเรือคุณต้องเป็นช่างเชื่อมฟักข้อนะครับพี่น้องฟักคอว่าสั่นต่อไปก็ลองสอบถามไปตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้นะครับพี่น้องเด้อสำหรับน้องๆแรงงาน EPS ตอนนี้บอกเลยนะครับว่า คนที่สอบผ่านผมว่าได้มาทุกคนแน่นอนขอให้คุณตรวจโรคผ่านตอนนี้ลูกชายผมกำลังพยายามเข้าระบบ <laughs> หลายคนก็บอกว่าเข้าระบบมันยังบ่ทันได้นะมัน ก็บ่รู้คือกันว่ามีปัญหาหยังนะครับหลายคนก็ส่งข้อมูลมาหาผมว่าได้รับสัญญาจ้างแล้วก็มีไตรมาส3นายจ้างเลือกแล้วก็มีพะนะเอ้าคือดีแท้สะดอกนะครับก็ถือว่าโชคดีมากก็ขอให้พี่น้องคนไทยเฮาที่ สอบผ่านแล้วขอให้ได้มากันทุกคนขอให้ได้มากันเร็วๆเมื่อวานนี้ก็มากันหลายคน45คนทั้งงานเกษตรและก็งานก่อสร้างนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับโชคดีทุกคนให้มาเจองานดีทุกคนคนที่กำลังเรียนก็ขอให้ตั้งใจเรียนขอให้สอบผ่านคนที่กำลังสอบตอนนี้ขอให้สอบผ่านกันทุกคนอยากให้ทุกคนมาหาเงินในเกาหลีตัวผมเองก็มานี่7-8 ปีแล้วก็ยังบ่ทันจะกลับอยู่เพราะว่างานก็ยังว่าโอเคอยู่ก็ยังหาเงินได้อยู่งานผมก็บ่ค่อยมีโอดอกก็มามีช่วงนี้แหละครับงานมามีช่วงนี้แหละโอที่ก็ได้อยู่ นะแต่ เดือนนี้ก็ได้เฮ็ดงานโอ10 กว่าชั่วโมงแล้วนะครับพี่น้องที่ทำกันมื้อละ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็เริ่มได้ทำโอแล้วนะพี่น้องคนไทยเฮาผู้ใดสนใจอยากมาทำงานประเทศเกาหลีใต้ติดตามสนองวรรณษาไว้ถ้าแล้วก็ ผู้ใดอยากหาที่ร่ำที่เรียนถ้าผู้ใดอยู่ใกล้อุดรธานีก็ติดต่อได้โรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรนะครับเด้อโอ้ยรำคาญลมเด้อพี่น้องเอ้ยผมก็สิเว้าแค่นี้ละแล้วบัดที่นี่ก่อนที่จบคลิปฝากถึงพี่น้องคนไทย FC นะครับ FC สนองวรรณษานี่ว่าตั้งแต่คลิปผมเด้งปุ๊บเขาเจ้าเปิดฟังปั๊บ มันบ่มีเสียงครับพี่น้อง ผมก็เคยลองเบิ่งแล้วผมเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเข้าไปฟังพอตั้งแต่เด้งมาปุ๊บเปิดฟังปุ๊บนี่มันสิบ่มีเสียงเลย ก็ต้อง สักพักนึงถึงเขามาเบิ่งใหม่มันถึงจะมีเสียงนะครับผมคนที่บอกว่าบ่มีเสียงบ่มีเสียงนั่นคือ FC ตัวยงสนองวรรณษาเลยก็ต้องขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเด้อแต่ถือว่านี่เป็นข่าวดีที่เกาหลีเขากำลังจะนำแรงงานเข้ามาเดือนละ10,000 คนนี่ถือว่าสุดยอดมากขอให้พี่น้องคนไทยเขาตั้งใจสอบ ตั้งใจเรียนขอให้สอบผ่านทุกคนมาล่าเงินวอนนำกันครับพี่น้องเดือนละ50,000นี่ ถือว่าสุดยอดมากประเทศเกาหลีใต้ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคนถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณษาด้วยครับเด้อขอบคุณทุก 150,000 Subscribe ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันตลอดมาครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับเสียโอแล้วครับพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยนะครับ เดินลงไปอีกนะครับ ลอดพื้นไปอีก ร้านค้าร้านขาย มีร้านขายของขายอย่างต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ใต้ทางด่วนทางลอดพื้นไป เทิงขนมเทิงอิหยังต่างๆ หลายอย่าง โอ้